เจอแล้วเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องออโต้อะตอม family วันนี้นะคะน้องออโต้อะตอมค่ะอาสาพาน้องดารินค่ะเป็นลูกของน้องชายคุณพ่อน้องออโต้อะตอมเองค่ะวันนี้คุณย่ากับคุณพ่อน้องดารินนะคะเพราะน้องดารินมาเยี่ยมพี่ออโต้น้องอะตอมถึงที่บ้านเลยค่ะพี่ออโต้อะตอมก็เลยชวนน้องมาเล่นที่สนามเด็กเล่น
ไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กข้างๆบ้านน้องออโต้อะตอมเองค่ะนี่น้องดารินค่ะน่ารักไหมเอ่ย เราถ่ายรูปกันนิดนึงนะ เก็บเป็นที่ระลึก นานๆน้องออโต้อะตอมจะถ่ายรูปกับน้องดารินทีนึงค่ะ พี่ออโต้กับน้องอะตอมก็พาพี่อีกคนนึงนะคะ ชื่อพี่จัสตินค่ะ มากับน้องดารินนะ เล่นสนุกกันใหญ่เลย สนามเด็กเล่นเทศบาลอย่าไปบอกใครเขานะว่า เราแอบมาเล่นในวันหยุดนะ ดูพี่ๆเขาจะโกรธเอ้าวันนี้ไม่มีใครรู้นะ น้องดารินนะคะ ชอบใหญ่เลยค่ะ น้องดารินนะ เป็นพี่เป็นน้องค่ะ เป็นน้องของน้องออโต้อะตอมเอง เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ วันนี้ก็เล่นกันสนุกเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ